อย่างเดียวเราให้
เผ็ดน้อย
ป้ากบยำ 3 แซ่บครับ
หมูกรอบ
หอยแครงเอาข้าวโพดอย่างเดียวนะ
แล้วก็ข้าวโพดอย่างเดียว
แม่ให้ลูกนี้ให้ลูกนี้อันนี้ แบบมากต้องได้ดู
หอยแครงนี่ปลาร้าได้เผ็ดเผ็ดนิดเดียวเนาะ
ค่ะ
ดูไม่เบื่อเลย แรกจะไม่ไปญาติโทรมาบอกให้ไป หยุดมา2 วันแล้ว พี่เบิร์ดเข้าใจแล้ว
เอาเลย
จะหมดอยู่แล้วหอยแครง
ข้าวโพดเดียว สวยสวยที่นั่น
อยากข่มขืนตัวเองเลยอ่ะ
ถ่ายรูปขึ้นด้วยแหละ
แต่เปล่า
สวย
แม่กดเครื่องเลขดิ
แม่ขอดูหน่อย
70
มีเจ้าบ่าว
บวก60 80
210
210 บาท ให้แม่แม่
แม่รับแม่รับ
ขอบคุณนะจ้า ต่อด้วยของเด็กบ้าง แข้งหมูยอติดกลางมาได้ ข้าวโพดอย่างเดียวนะ ข้าวโพดอย่างเดียวพี่อ้อ ผิดกลางลาได้
ของแก้วข้าวโพดอย่างเดียวนะคะ
เจ๊ข้าวโพดอย่างเดียว
แม่หั่นหมูยอให้หน่อย ห่อเลยกัน
กินยำได้ปะวะ
ได้ไหม ได้ ส้มเปรี้ยวอย่างเดียวนะ
ตัวลองใส่นมนี่ยำ
นี่แหละใส่ยำเนี่ยอร่อย
ไม่มีอีกวะเนี่ย
รส หมดแล้ว
เบบี
เดี๋ยวเหลือได้2 เจ็ด
เฮ้ย
ลองไปช่วยกัน
หอยแครงหมดแล้วนะเสียใจด้วยนะ
พี่อ้อหอยแครงหมดยัง เดี๋ยวแบ่งให้
เฮ้ยต้นจะได้ปะ
ได้
ไม่ได้เขาปะ ต้นมีนมยำใช่ไหม
ได้3 ส่วนอ่ะ
วันนี้พูดจะไปไหนเนี่ย ไม่ไป บ้าเลยค่ะเต็ง
1 กิโล 10 บาทนะ
ตัวเล็กไม่สบาย กุ้งสดมีปะใหญ่
ไม่มี
เอาหอยแครง
กุ้งสดมีนี่ไง
กุ้งมีเยอะ
แต่หอยแครงก็น่าอยากกิน
ได้
เมื่อคืนไปซื้อที่ตลาดนัดแล้วก็มาแวะซื้อน้ำยำไม่ขายที่มันที่นั่น เท่าไหร่
เอาไหนภาพ wedding มาโชว์แฟนคลับหน่อยดิ
110บาท
คะ
สไลด์โชว์แฟนคลับหน่อยภาพ wedding อ่ะ <laughs> ทำไมกลัวเขินเหรอ
อ่ะโอ้โหพี่โจขนาดถ่ายในสตูยังอายกันเลยขนาดเห็นหน้าทุกวันนะ
ร้านไม่เผ็ดมาก
วันนี้ขายกันยาวๆเลยฮะสำหรับป้ากบยำ 3 แซ่บนะครับ
ยังไม่ได้พักเลย
ยังไม่ได้พักเลยตั้งแต่ผมมาถ่ายประมาณ6 โมงเป็นต้นไปนะ นี่ก็น่าจะ2 ชั่วโมงเข้าไปแล้ว
ลูกค้าจะรู้เวลาแล้วทีเนี้ยลูกค้ามันเหมือนเริ่มรู้เวลาแล้ว
ครับ
พี่จ๋าหยิบชิมกันจ้า
ไม่เป็นไร ยังไงก็ได้
ให้ได้2 คนนะ แบ่งครึ่งกับพี่โจ
เอาไปเลยไปเลยไม่เป็นไรขายไปเลย
เดี๋ยวเนี่ยเขาปูมาด้วย
ไข่อะ ไข่อีกแล้วครับท่าน ประกบเขาเลือกปูเป็นนะ มีกี่จานนะ ถุงเดียว
แถมให้ เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่อยากให้ปูมันเหลือไง วันนี้เคลียร์หมดเลยไง
โอ้ยปูตัวใหญ่ว่ะ
ดูไข่ดิ
อืมเออ
อุ้ย เห็นแล้ว
กินอะไร
อิจฉาไง
ก็สั่งสิยังมียังเหลืออยู่
น้ำลายไหล
สองตัว
น้ำลายยายไหล ค่อย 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 ออกโอ้เพื่อย กินให้หายไปเลย มาวันนี้จะไปฟังพระ เอาไปด้วย ยำ ในงานตกลงไหน ถ้าเห็นยำ
รอแป๊บนะจ๊ะ
ถ้าอยากกินยำ
คงใส่จะรุดเดียวนะของหมดเลยเนี่ย
รวดเดียวยาวไปเลย ยาวไปครับยาวไป
ยำ ได้ยำ
ข้าวโพดมะม่วงนะจ๊ะ
แกเอาไฟให้ไปแล้วไปนะ นี่ ยังไม่ได้ของแก
ต่อเนี่ย
อันนั้นกุ้งด้วยใช่ไหม
เอาใส่กุ้งด้วยใช่ไหมคะ
นี่หนู
อ้าวโทษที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 
ไม่เป็นไรเพิ่มเงินไปก็ได้นะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรหนูใส่แค่หอยแครงกับปูม้าหนูมองไม่เห็นกุ้ง แต่ใส่ว่ามันก็เหมือนกันค่ะ สามอย่างนะคะ พี่อ๊อกกุ้งหมดยัง แถมให้200จ้า ค่ะ
แน่นะ
ปลาได้หอยแครงกุ้งปูม้า
หอยแครงอย่างเดียว
เอา
แล้วก็ ไม่ต้องมา อ๋อ
เจ๊กินเองใช่ไหม
แย่อ๋อ
ไม่ยังมียังนะ
แม่ค้า
ตอนนี้อย่าเพิ่งหวานมากพี่เดี๋ยวน้ำหนักขึ้น
ลูกค้าโหดเนี่ย
ทำไมอะ เออจะใส่ชุดไม่สวยนะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเอาเผ็ดกลางแล้วก็เอาหวานน้อยกว่าที่เคยทำนิดนึง
ได้ค่ะ
ไม่ต้องคนนะแม่เดี๋ยวจะไปกินพรุ่งนี้ยังไม่
ได้ค่ะแยกนะได้ค่ะ
200 บาทนะ
ได้จ้ะเดี๋ยวบอกแม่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 มาจดนี่หน่อย ใจมึงแหละ ไปแข่งกันเลยอย่างเดียว
ไปแข่งเดียว แล้วก็เดี๋ยว
ให้หมดไปเลยก็ได้มั้ง ไม่เหลือแล้ว
มันกุ้งไหม
ไม่เอาจะ
ยำของสุกนะ
ให้กันหมดไปเลยก็ได้ทำไง
เอาตั้งห้า เอาปูม้าอีกถุงหนึ่ง
แล้วก็ปูม้าถุงนะ
น้ำยังไม่ต้องใส่ไปกินพรุ่งนี้
อ๋อแยก เอาของสุกแต่ไม่เอาไข่
เดี๋ยวเวลาต้องพกหอยแครงมาเอง
แต่ไม่คิดกุ้งเครื่องมาเปล่าจะใส่ให้
ไข่น้ำปลาไม่เอา
เออแค่นั้นแหละ
อืม
ถ้าพูดแค่นั้นแหละเจ๊
ปูม้าไปกินพรุ่งนี้พรุ่งนี้หยุดไม่ใช่หรอ
ใช่เออ
หอยที่สุก
เอาปูม้าใส่ไปในน้ำยำเลยไหม
ไปเลย
ได้ใช่ไหมมันก็ยังฉ่ำเหมือนกันไหม
ได้
ทำ
ไม่เอาไข่ ว่า
โอ้น้ำลายไหลอ่ะ
ปลาร้า ไม่ล้างไม่ล้าง
อันนี้ก็เจ๊กินเองนะ
เอาแต่กลางใช่เอาหวานแล้วฉันที่เป็นได้ เดี๋ยวเจ๊ชิมเลย
ไม่ต้องอะไรรบกวนไปแขวนไว้ได้ไหม
เจ๊ ฮะ
พอพอ
รบกวนไปแขวนไว้ได้เมื่อไหร่ไม่รู้
ไม่ถึง
ก็ได้เอาเท่านี้ รบกวนอยู่ไปแขวนไว้หน้าบ้านนะ
ได้
ได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ปูม้านะเปิดป้าไม่ถึงพรุ่งนี้กูแดก
ไม่หวานนะเจ๊
ฮะกูขอแดกก่อนนะ เจ๊เอ้ย
อะไรนะฮะ
ได้ยินว่าไม่หวาน
เจ๊เอ้ย
จ้าหวานนะวันนั้นมันหวาน
เอาเร็วๆดิโอ้น้ำลายไหลแล้วอะ
มันอยากกินใช่ไหม
ไข่นะไข่นะ
ลูกค้าโหดมากครับ
มีไข่ไหม ว้าว
หวานมาก
มันจะยังไงเดี๋ยวพูดดิ
อีกถุงหนึ่งเอามะม่วงข้าวโพด
เออ
อืมไอ้เจ๊เปลี่ยนตัวเหรอ
เปลี่ยนตัวอื่นไปตัวอื่นเขาไม่ชอบเราตัวนี้
จะตีรวมเลยเนี่ยสองคนเนี่ยจะตีรวมเลยแหละ
ตัวตีรวมเลยนี่
เจ๊เอ้ย
ลูกค้าโหดมากฮะ ร้านประกบนะฮะ คุณเจนะคุณเจ
กลัวเผื่อไม่ถึงพรุ่งนี้แล้วเนี่ยมองดูอะ
กินวันนี้ก่อนเลยเนี่ย
อืม
โอ้โห
เจ๊
อันนี้คือเปลือกปูแล้วก็
ใช่
พวกกระดองปูที่ไม่ได้ใช้นะฮะตัวนี้ก็ทิ้งนะ
ตอนแรกหนู
ไม่ใช่เอาแน่
จะเคลียร์ที่มันยังไม่มีเวลาเคลียร์เลย
เคลียร์ทีเดียวไปเลยไม่เป็นไรเราไม่ได้ใช้
มะม่วงข้าวโพดจ้า
ไข่
มะม่วงข้าวโพดให้เจ๊
ไข่เยิ้มไข่เยิ้ม
เจ๊เอ้ยไข่เอ้ย
โอ้ยพอเอ้ยนะ
เดี๋ยวพอไปถึงเดี๋ยวก็ไปลวกก่อนไปผัดกระทะร้อนๆใช่ไหม ให้มันสุกก่อน
เจ๊สามตัวมึงโชคดีมาก
มีใคร
ไข่หมดเลยเหรอ
เนี่ย
โอ้ไข่หมดเลย
ตัวแน่นเจ๊
อะไรทั้งหมด
150กับ80แม่
ฮะ
150กับ80
คิดค่าไข่ปูด้วย สวัสดีครับยังมีครับ
230ครับ ไปขอ
เจ๊มันกลัวสามตัวของมึงนี่ทำแบบว่าให้
พระสวดกูก็นั่งกินอย่าง เดี๋ยวปักตะบะ
โอ้ แตกอีกตาย
อยู่ไข่วะเนาะ
เฮ้ยแม่ค่าไอ้นี่ด้วยค่าอะไรนะอะไรนะ
อืม
อะไร กรอบ
ค่ากรอบ
ประกอบแถม
ประกอบไปเถอะ
แถม
เอาไปเอาไป ทำแบบเจ้จะไม่ให้ได้ยังไง <laughs> แม่เนี่ยให้แม่เนี่ยให้เจอ่ะ
เอาอันนั้นกินก่อนเอามาเอาแม่ใส่นี่
พอเนี้ยปุ๊บมาไม่ถึงหรอกพรุ่งนี้
โอ้ดิ
<laughs>
ต้องเอาไปซ่อนเอาไปซ่อนไว้ เอาไปแอบไว้
ต่อจ้า
แม่ข้าวโพด
ข้าวโพดเดี๋ยวแป๊บ
ข้าวโพด
จำของสุกเนาะ
แป๊บ
ของใครเอ่ย
อย่างเดียว
อ๋อนี่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เอาอะไรอีก
ข้าวโพดมะม่วง
กุ้งหนึ่งกุ้งสด
มะม่วงไม่ต้องเยอะนะคะ
เผ็ดไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ปลาร้า
รสจัดรสจัด
Thank you เผ็ดได้นะคะ
เผ็ดได้แต่ไม่ต้องมาก
ได้จ้ะ ไม่ล้านะ ชิมก่อนจ้ะ
ประกบขายไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร
ได้ไหม
เปรี้ยวอีกหน่อย
ได้ค่ะ เพิ่มเจ๊เดี๋ยวนะจ๊ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
กุ้งสดอย่างเดียวนะ
กินข้าวสากลเลย
เฮ้ยไหม ข้าวโพดมะม่วงนะจ๊ะ70 บาท80 บาทจ้า
รับอะไรครับ
ข้าวเอายำรวมค่ะ
ยำรวม
ยำรวม250 บาทนะจ๊ะ
ดีไหม ตอนนั้นกิน200ไม่รู้ยังไงอ่ะ
เอาแบบ200ส่วนนั้นกิน 200ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
น่าจะไม่มีมันน่าจะหอยแครงหมดมีหอยแครงไหม
มี
มันขาดเลยไหม
ให้เขา
ไม่น่าขาดนะคะ
ขาดไหมตรงทางนู้นได้ไหม เส้นทางนู้นได้ไหม ได้ใช่ไหมอ่ะโอเค อันนี้พี่ก็ได้ นะคะจ้ะ ประกอบถุงนึง เผ็ดไหม ปลาร้า เขาเองได้เซ็ตพวกไส้กรอกหมูยอไหมปะหรือว่าไส้แต่เซ็ตพวกของสด
ได้หมดเลย
หมดเลยใช่ไหม ปลาร้าได้นะ
ได้ค่ะ วันนั้นที่ขับมาจากกรุงเทพไง
อ๋อ น่าจะ
วันนี้ก็กรุงเทพนะ
ให้ไปเลยครับ
ขอบคุณนะคะ อ่ะพี่
ของเก๊นี่เขาเอา200 ได้แล้ว
อันนั้นขาดเหรอไม่ขาดเหรอ หนูจำไม่ได้นะหนูก็จำไม่ได้แล้ว นั่นแหละท่านนั้นแหละไม่เป็นไร
ทำมง
อ้าว ปูเลยสามตัว ใครจะเป็นผู้โชคดี
โอ้ขายกันหมดตะกร้าเลยเนาะ
วันนี้10 โล
อืม
10 โลนะ
ปู10 โลหมดแล้ว
หอยแครงวันนี้ตัวนี้หอยแครงก็10 โล
หอยแครงก็10 โล
กุ้ง8
ขายไปพอเพียงนะฮะ
กุ้ง8
กุ้ง8 โล หมดเลยหมดไปเลย อดกินเลย มัวแต่ถ่ายอยู่อดกินเลย
เรื่องนี้นะทำให้โจก่อนนะเดี๋ยวถึงอื่นพี่โอ
เออเออ ไม่เป็นไร
อื่นก็ทำเหมือนกัน
<laughs> ชอบกินหอยแครง
หอยนางรมหมดยัง
ป้าขอจานช้อนไปด้วย
ได้จ้ะ ขอข้าวโพดหนึ่งมะม่วงหนึ่ง
โคตรหนึ่งมะม่วงหนึ่ง
เออ เหนื่อย
<laughs> เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
รอผักแป๊บนึงนะจ๊ะ 200ใช่ไหมวันนั้นน่ะ ใช่ปะ
เอาไปเลยอ่ะใส่รถมา
หมดไปหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างหมดไปแล้ว
ปูม้าเลยแค่นี้เราจับเต็มตะกร้านะ
แล้วนี่เขาเอาอะไร
เจ๊งอะไร
เอาข้าวโพดประกอบถุงหนึ่ง
ข้าวโพดประกอบถุงหนึ่งเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดมาก
ปลาร้า
ไม่
ไม่ใส่โอเค ถุงเดียวเหรอ ฮะ
หมดแล้ว
ทะเลรวมคือใส่ทุกอย่างเลยนะ250แต่ถ้าไม่มีหอยแครงหมูจะ เติมเพิ่มอย่างอื่นให้หรือจะเอาไปแค่เซ็ตอย่างเงี้ยเป็นอย่างๆก็ได้
ได้แต่มันภาษา
เนี่ยมันจะเยอะอย่างเงี้ยถ้ารวมเนี้ย
แขกเจอนางเจอนางอะไร
หรือไม่ก็เอาไปเลือกเป็นอย่างๆก็ได้แต่คุ้มนะ น้ำแข็งไม่ต้องแล้ว ก็ใช่อะไรอะ ไม่ใช่เอาไม่อยู่ ของก็หมดแล้ว หมด
มันเป็นยำหมูยอ
ยำหมูยอ
ขอบคุณนะคะ เอาประกอบหนึ่งหมูยอหนึ่ง
ข้าวโพดประกอบหนึ่งแล้วก็หมูยอ
หมูยอนี่ใส่ข้าวโพดม่วง
หมูยอใส่ข้าวโพด
หรือเป็นยำขนมจีนขนมจีนไหม
ขนมจีน
ขนมจีนเนาะขนมจีนเป็นกลุ่มแต่แนะนำว่าขนมจีนใส่เซ็ตเนี้ย100 บาทโอเคเชื่อหนู
บอสอย่างเดียวนะ
ข้าวโพดอย่างเดียว
เอาไม่เผ็ดนะคะ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดมาก
ไม่ปลาร้านะ
ไม่ปลาร้า
รวดเร็วจริงๆเนาะโจ
อืม
ตรงเนี้ย ตอนแรกวันนี้คิดว่าเหมือนจะคนจะน้อยแล้ววันนี้ตอนแรกอะ
ครับ
ชิมก่อนได้ชิมก่อนนะ เอาอะไรเพิ่มบอกได้เลย โอเคแล้วนะ
ประกอบใช่ไหม
ประกอบน้ำหน่อย
เอาของเจ๊บ้านนู้นนะได้ยัง
ยอ แม่เราก็ไปทุบมันไก่ย้อนทุบปีกให้ยาวๆอะ
นี่อันนี้หมูยอไหมเหรอ
อันนี้หมู
ป้าหมูยอ
ยอเป็นรวมหมดเลย ขนมจีนเนาะ อันนี้ข้าวโพดอย่างเดียว
ข้าวโพดประกอบ
นั่นแหละแม่หั่นหมูยอหมูยอท่อนยาวๆพี่อ้อ นั่นไก่ยอ หั่นไก่ยอนั่นแหละไก่ยอ
ก็เดี๋ยวตังเก็บไว้ให้ด้วย
<laughs> อ่ะพี่จ๋าอีกทีหนึ่ง เอาอะไรเพิ่มไหมอ่ะขอให้ที่ ด้านหน้าเลยจ้ะ มีจ้ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับร้านป้ากบยำ 3 แซ่บนะฮะชื่นชมคลิปยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ รับชมนะสนับสนุน การถ่ายทำคลิปของSunitJo Travel นะฮะ รักทุกคนที่กดติดตามครับสวัสดีครับ